ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว เล่มสาม เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตราอ่อนค้อม หนังสือเล่มนี้เป็นคัมภีร์แห่งชีวิต ทำให้คุณเลิกคิดสร้างบาป บทที่แปด ระบบ SOTUS จดหมายฉบับแรกของบทนี้เขียนมาจากพี่เก่าจุฬา ความจริงแล้วอาจารย์ก็เป็นน้องเก่าจุฬา เพียงแต่คนละคณะกับท่าน เพราะท่านจบรัฐศาสตร์ ส่วนอาจารย์จบอักษรศาสตร์ พี่เก่าจุฬาท่านนี้คือพันตำรวจเอกพิเศษชูพจน์ จารุวร ในอดีตเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนอาจารย์ก็มีลูกศิษย์เป็นนายตำรวจยศพันเอกพิเศษหลายคน ซึ่งบัดนี้เกษียณกันไปหมดแล้วที่สนิทกันเพราะพาไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันเป็นรุ่นแรก แล้วก็พาไปอีกแปดรุ่น รวมเป็นเก้ารุ่น หลังจากเรียนจบปริญญาเอกมีงานมากจึงให้นักศึกษาไปกันเอง จดหมายของพี่เก่าจุฬาเขียนมาดังนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งอย่างจริงใจสำหรับรางวัลชนะเลิศเรียงความระดับโลก เรื่องการสร้างสันติภาพโลกแบบยั่งยืนซึ่งเป็นการสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะขอร่วมดีใจยิ่งกับท่านอาจารย์ ในกรณีที่ได้นำเอาหลักธรรมของพระบรมศาสดาของเรา คือเรื่องอริยสัจสี่มาวิเคราะห์และอธิบายจนชนะใจกรรมการชาวต่างชาติ ซึ่งมิใช่พุทธศาสนิกชน เป็นการให้ธรรมทานครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ขออนุโมทนาด้วยครับผมได้ติดตามอ่านข้อเขียนของอาจารย์ทั้งที่ลงเป็นตอนๆในกุลสตรี และที่รวมพิมพ์เป็นเล่ม ทำให้เกิดความเข้าใจในธรรมะ และได้ข้อคิดเห็นเพิ่มขึ้นตลอดจนบางครั้งก็ได้มีโอกาสอธิบายต่อให้ผู้อื่น ตลอดจนลูกหลานได้เข้าใจต่อไปอีก จึงนับว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์คนหนึ่ง ขณะนี้กำลังรออ่านเรื่องใหม่ที่ท่านอาจารย์ว่าจะเขียนอยู่ ในฐานะที่อายุมากกว่าท่านอาจารย์หน่อยจึงขออำนวยพรให้ท่านอาจารย์เจริญยิ่งยิ่งในธรรมตลอดไป ขอน้อมรับพรจากท่านด้วยความขอบพระคุณยิ่ง แต่ขอไม่รับเป็นลูกศิษย์เพราะหนูเกรงว่าจะเป็นการละเมิดระบบ SOTUS ของจุฬาค่ะ Seniority and Unity and Tradition Spirit and Order Make all Chula Combine in one แม้จบมา สามสิบ ปีแล้วก็ยังไม่ลืมค่ะขอเป็นว่าทั้งท่านและหนูต่างก็เป็นลูกศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีไหมคะ เรื่องความเรียงมีผู้ชื่นชมมามาก หนูเองก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนเผยแผ่คำสอนที่เป็นสัจธรรมอมตะไปสู่ชาวโลก เมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมา สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนูได้ไปร่วมเวียนเทียนที่คลังพระไตรปิฎกนานาชาติ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหญิงละมุนศรีโกสินทร์ได้มาแสดงความยินดีและชื่นชมผลงานชิ้นนี้ ประโยคหนึ่งที่หนูประทับใจมากคือท่านพูดว่า ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ขอบคุณแทนประเทศชาติด้วย หนูปลื้มเป็นที่สุด ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พินิจรัตนกุล พูดกับนักศึกษาในโอกาสแสดงมุทิตาจิต ตอนหนูได้รับรางวัลใหม่ๆว่า งานชิ้นนี้ของอาจารย์สุจิตรามีค่ามาก ตรงที่เชิดชูพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทให้สูงเด่นเป็นสง่าขึ้นมาในโลกอีกครั้ง หลังจากที่ซบเซาไปนาน เพราะชาวต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะรู้จักแต่พระพุทธศาสนานิกายมหายานกัน นอกจากนี้ก็มีจดหมายจากชาวต่างประเทศเขียนมาขอบคุณ ที่ทำให้เขาได้รู้จักวิปัสสนากรรมฐานที่อยากรู้มานาน แต่ไม่มีใครเขียนเป็นภาษาอังกฤษที่จะทำให้เขาเข้าใจได้เท่ากับเป็นผู้ให้แสงสว่างแก่เขา และอื่นๆ การได้รับความชื่นชมจากทั้งชาวพุทธและที่ไม่ใช่ชาวพุทธเช่นนี้ คุ้มเหลือเกินกับความเหนื่อยยาก และสามารถทำใจได้เมื่อทางองค์กรนักคิดใหม่ แจ้งมาว่าจะขอชำระหนี้เงินรางวัล หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐอเมริกา ปีละ สามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม เหรียญสหรัฐ เป็นเวลา สามร้อย ปี แรกๆทำใจไม่ได้เลย ยิ่งเพื่อนฝูงโกรธแทนจะให้ฟ้ององค์กร หนูก็บอกพวกเขาว่าหนูลงทุนไป สองพัน กว่าบาทเป็นค่าพิมพ์และค่าส่ง แต่ผลที่ได้รับทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักของดีในพระพุทธศาสนา ถึงจะไม่ได้เงินเลยก็ถือว่าเกินคุ้ม เพราะบุญนั้นตีค่าเป็นเงินทองไม่ได้ เพื่อนบางคนก็บอกว่าเขาเอาเปรียบ เพราะตามเงื่อนไขเขาถือลิขสิทธิ์งานชิ้นนี้ร่วมกับเรา เขาสามารถนำงานเราไปพิมพ์ขายได้ หนูก็บอกว่า หลวงพ่อสอนว่าอย่าสงวนลิขสิทธิ์ความดี ให้สงวนแต่ลิขสิทธิ์ความชั่ว อย่างหนังสือของหลวงพ่อใครจะเอาไปพิมพ์ขายหรือพิมพ์แจกอย่างไร ท่านไม่เคยหวง ท่านจะสงวนลิขสิทธิ์แต่ความชั่ว จะไม่ให้ใครเอาอย่าง สมัยที่ท่านเป็นเด็กท่านเกเรมาก จึงขอสงวนลิขสิทธิ์ไม่ให้ผู้ใดเลียนแบบท่าน จึงประกาศให้ทราบทั่วกันว่าขณะนี้สุจิตราก็ยังมีหนี้สินเหมือนเดิม แต่จะไม่ยอมหยุดทำความดีจนเงินแต่ไม่จนความดีค่ะ ส่วนเรื่องใหม่คือวัฏจักรชีวิตนั้นท่านคงไม่ต้องรอนานค่ะ เพราะต่อไปนี้จะเขียนเล่มเดียวไม่เป็นเล่มคู่อย่างชุดก่อนๆ อย่างสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมมักกะลีผลและนารีผล ซึ่งจะมีผลดีหลายประการ เป็นต้นว่าราคาไม่สูงเท่าเล่มคู่ และท่านผู้อ่านไม่ต้องรอนาน สำหรับผู้เขียนก็ดีตรงที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยมากเพราะกู้น้อยค่ะ เรื่องวัฏจักรชีวิตนี้ขลังมาก ที่ว่าขลังเพราะมีคนตามไปซื้อถึงที่โรงพิมพ์เมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้เขียนเลย ช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนูได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันสิงห์บุรี ในโครงการปฏิบัติธรรมถวายเป็นกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เนื่องในโอกาสอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี มีผู้เข้าปฏิบัติ สี่ร้อยสิบเอ็ด คน เป็นชาย เจ็ดสิบ ประธานโครงการคือพลตรีเฉลิมเกียรติ จิตพิลา ผลปรากฏว่าหนูถูกทวงถามว่าเมื่อไหร่วัฏจักรชีวิตจะวางตลาด พลตรีเฉลิมเกียรติท่านเล่าให้ผู้ปฏิบัติธรรมฟัง หนูก็ฟังอยู่ด้วยแต่นั่งหลังสุดท่านจึงไม่เห็น ว่าวันหนึ่งต้องไปติดต่อธุระสำคัญที่ธนาคาร และท่าทางจะไม่สำเร็จในวันนั้น ท่านจึงหยิบหนังสือนารีผลไปด้วยจะได้อ่านเพื่อฆ่าเวลา ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารก็อ่านนารีผล ท่านถามว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญหรือเปล่า ท่านตอบว่าเป็น เขาก็บอกว่าเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญเหมือนกัน เป็นอันว่าเรื่องธุระที่ทำท่าว่าจะยุ่งยากก็สำเร็จลุล่วงเพราะรู้เรื่องกันภายใน สิบห้า นาที นี่คืออานิสงส์ของการเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ หนูก็ดีใจที่หนังสือของหนูกลายเป็นสื่อการกุศล นอกจากเรื่องนี้ก็มีผู้เข้าปฏิบัติธรรมมาเล่าเรื่องคล้ายๆกันอีกหลายท่าน ซึ่งหากมีโอกาสจะนำเสนอในกรณีที่ตรงกับปัญหาที่ท่านผู้อ่านถามมา ขอขอบพระคุณพี่เก่าจุฬาอีกครั้งค่ะ ฉบับที่สอง คุณธนวรรณเขียนมาดังนี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการเขียนความเรียงเกี่ยวกับสันติภาพจากองค์กรนักคิดใหม่ เป็นที่น่าภาคภูมิใจที่นักเขียนไทยได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงค่ะ ดิฉันมีคำถามเรียนถามอาจารย์ดังนี้ หนึ่ง กรุณาแนะนำวิธีปฏิบัติในการรักษาอุโบสถศีลโดยละเอียดด้วยค่ะ สอง คำว่าอจินไตยหมายถึงอะไรคะ สาม จากคำกล่าวที่ว่าเมื่อจะถวายทานก็ต้องบริสุทธิ์ คือผู้ให้เป็นคนบริสุทธิ์ ของที่ให้ก็บริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์ ถ้าบริสุทธิ์ทั้งสามอย่างนี้อานิสงส์ที่จะได้รับก็มีผลมาก สำหรับดิฉันคิดว่าถ้ามีความตั้งใจที่จะทำก็เพียงพอแล้ว จากคำกล่าวข้างต้นอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ สี่ จากศีลข้อหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ แต่คนก็บริโภคเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีพิธีการกินเจเพื่องดการบริโภคเนื้อสัตว์ แต่ก็เป็นการงดเพียงชั่วระยะสั้นๆเท่านั้น หลังจากนั้นก็กลับไปบริโภคเนื้อสัตว์ตามเดิม อยากทราบว่าอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ ห้า การแผ่เมตตาพรหมวิหารแก่ฝูงสัตว์สิบสองจำพวก ใช้คำนำว่า หนึ่ง สัพเพสัตตา สอง สัพเพปานา สาม สัพเพภูตา สี่ สัพเพปุคลา ห้า สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนา สำหรับข้อหก อิทธิโย ที่ถูกต้องใช้คำนำหน้าว่า สัพเพ หรือสัพพาคะ หก จากพระคาถาชินบัญชร คาถาที่หก ในหนังสือบางเล่มใช้เกสันเต เกเสนเต เกสโต อยากทราบว่าที่ถูกต้องใช้คำไหนคะ คุณธนวันถามมาหลายอย่าง ออกจะตอบยากสักหน่อย แต่ก็จะตอบคำถามตามลำดับที่ถามนะคะ วิธีปฏิบัติในการรักษาอุโบสถศีลเป็นเรื่องที่ต้องตอบยาว ขอเรียนตามตรงว่าเปลืองหน้ากระดาษ และอาจทำให้ท่านผู้อ่านที่ทราบอยู่แล้วเกิดความรำคาญ อาจารย์จึงส่งหนังสือ มหัศจรรย์แห่งอุโบสถศีลมาแทนคำตอบ คำว่าอจินไตยปรากฏในอจินติสูตร อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม พระพุทธองค์ตรัสเรื่องอจินไตยสี่ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่ประการนี้อันบุคคลไม่ควรคิด เมื่อบุคคลคิดพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้า เดือดร้อน อจินไตยสี่ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลายหนึ่ง ฌานวิสัยของผู้ได้ฌานหนึ่ง วิบากแห่งกรรมหนึ่ง ความคิดเรื่องโลกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่ประการนี้แลไม่ควรคิด เมื่อบุคคลคิดพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้า เดือดร้อน สรุปความจากพุทธพจน์ข้างต้นว่าอจินไตยคือเรื่องที่เราไม่ควรคิด เพราะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือวิสัยที่เราจะคิดได้ ขืนคิดอาจทำให้เป็นบ้า เดือดร้อน ซึ่งมีสี่ประการ ได้แก่พุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตัวอย่างเช่น ไปคิดว่าพระพุทธเจ้าประสูติจากพระครรภ์แล้วตรัสได้จริงหรือ ทรงดำเนินได้เจ็ดก้าวจริงหรือ โดยเอาไปเปรียบกับมนุษย์ธรรมดาอย่างเราๆ ถ้าเราทำไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ไม่น่าจะทรงทำได้อะไรทำนองนี้ อย่าลืมว่าแม้พระพุทธเจ้าจะทรงเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเราทั้งหลาย แต่พระองค์ก็ทรงเป็นมนุษย์พิเศษ เพราะได้บำเพ็ญบารมีมาถึงสี่อสงไขยกับแสนกัป ขณะที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นบำเพ็ญกันเลย หรือบางท่านเริ่มแล้ว แต่ก็เฉพาะทานบารมีเป็นส่วนใหญ่ ส่วนบารมีข้ออื่นๆยังไม่ได้บำเพ็ญ หรือบางท่านอาจจะบำเพ็ญศีลบารมีด้วย ก็ยังเหลืออีกตั้งแปดข้อ ฉะนั้นมิควรบังอาจไปเปรียบเทียบกับพระองค์ แล้วก็ไม่ควรคิดด้วย ประเดี๋ยวจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้า เดือดร้อน อีกสามประการที่เหลือก็ทำนองเดียวกัน คำถามเกี่ยวกับการถวายทานอาจารย์มีความคิดว่าความตั้งใจที่จะทำอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ เพราะถ้าเราตั้งใจแต่ขาดปัญญา แทนที่จะได้บุญบางทีอาจจะได้บาปแทน ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆที่คนนิยมปฏิบัติกันก็คือ ญาติโยมที่รู้เท่าไม่ถึงการ มักเอาใจพระด้วยการถวายเครื่องดื่มชูกำลัง เช่นถวายกระทิงแดง พอพระท่านฉันก็เกิดอาการซู่ซ่า บางทีก็อาจทำให้ศีลของท่านมัวหมองไป หรือถ้าหนักกว่านั้นก็อาจจะไปถึงกับเสพเมถุน เลยกลายเป็นต้องอาบัติปาราชิกไป ฉะนั้นข้อที่ว่าของที่ให้ต้องบริสุทธิ์ นอกจากจะหมายความว่าได้มาด้วยบริสุทธิ์ คือไม่ได้ไปลักขโมยเข้ามาแล้ว ยังหมายรวมไปถึงให้ของที่สมควรแก่สมณสารูปอีกด้วย เพราะท่านมีสิกขาบทเป็นตัวกำหนดความประพฤติและการกระทำ ถ้าเรารู้เท่าไม่ถึงการอาจเป็นต้นเหตุให้ท่านต้องอาบัติได้ เรื่องศีลข้อปาณาติบาตหรือข้อหนึ่ง พระพุทธศาสนาไม่ได้บัญญัติไว้ในพระวินัยว่าห้ามภิกษุฉันเนื้อสัตว์ ผู้ที่บัญญัติเรื่องมังสวิรัติคือพระเทวทัต เพื่อจะให้ประชาชนมองว่าท่านเป็นผู้มักน้อย พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุฉันเนื้อได้โดยอยู่ในเงื่อนไขสามข้อคือ ไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่รังเกียจ หมายความว่าถ้าทายกเขานำภัตที่เป็นเนื้อสัตว์ถวาย หากไม่อยู่ในเงื่อนไขสามข้อข้างต้นก็ฉันได้ แต่ถ้าอยู่แม้ข้อเดียวก็ฉันไม่ได้ หากฉันจะเป็นอาบัติโทษ เช่นภิกษุไปบ้านโยมเห็นโยมฆ่าไก่ ได้ยินเสียงไก่ร้อง และท่านก็รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อท่าน หากเป็นดังนี้ท่านฉันจึงจะเป็นอาบัติโทษ ในส่วนของอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นกัน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดำเนินสายกลางไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไป เรารับประทานเนื้อสัตว์ไม่บาป แต่ถ้าฆ่าสัตว์หรือสั่งให้เขาฆ่าจึงจะบาป การแผ่เมตตาพรหมวิหารทั้ง สิบสอง ประเภท สิบเอ็ด ประเภทเป็นปุงลิง คือเพศชายจึงใช้สัพเพ ส่วนอิทธิโยแปลว่าสตรี เป็นอิทธิลิง คือเพศหญิง จึงเป็นสัพพา นี้เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ในภาษาบาลี บางคนไม่เข้าใจก็นึกว่าพิมพ์ผิด ที่เห็นตัวอย่างอยู่บ่อยๆก็คือในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะเห็นป้ายถวายพระพรว่า ทีฆายุโกโหตุมหาราชา พอถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็จะเห็นป้ายถวายพระพรว่าทีฆายุกาโหตุมหาราชินี แต่บางแห่งก็เขียนผิดหลักไวยากรณ์ คือเขียนว่าทีฆายุโกโหตุมหาราชินี ซึ่งผิด เพราะมหาราชินีเป็นอิทธิลิง คือเพศหญิงต้องเป็นทีฆายุกา ไม่ใช่ทีฆายุโก ทีฆะสะกดด้วยทอทหารสระอีคอระฆัง แปลว่ายาว บางทีเขียนเป็นทีฆะโดยสะกดด้วยทอนางมณโฑ ซึ่งไม่ถูกต้อง คาถาที่หก ของพระคาถาชินบัญชร เกสะโต มาจากคำว่าเกสะ อ่านว่าเกสะ สระเอกอไก่สอเสือ ลงโต ปัจจัย แปลว่าปลายผม เกสันเต มาจากเกสะ บวกอนัตตะ แปลว่าที่สุดปลายผม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเกสะโต หรือเกสันเต ก็ความหมายใกล้เคียงกัน จะใช้ตัวไหนก็ได้ แต่เกเสนเต ไม่มีในหลักไวยากรณ์ บางฉบับยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ คือใช้เกสันเตโต แปลไม่ได้เลย อาจารย์จึงลงความเห็นว่า ชาวพุทธจำเป็นต้องเรียนบาลีเหมือนที่ชาวอิสลามเขาเรียนภาษาอาหรับ ลำดับต่อไปก็มาลุ้นกันว่านางสุชาดาจะเลือกใครเป็นสามี ขอเชิญติดตามได้ณบัดนี้ ท้าวสักกะทรงตรวจดูสถานที่ที่นางสุชาดาเกิด ครั้นทรงทราบแล้วจึงทรงดำริว่า บัดนี้สมควรที่เราจะไปนำเอานางมา ดังนี้แล้วจึงทรงนิรมิตเพศเป็นอสูรเฒ่า ไปยืนอยู่ที่ท้ายแถว นางอสุรกัญญานั้นเมื่อตรวจดูข้างโน้นข้างนี้แล้ว ก็ไม่พอใจผู้ใดสักราย พอสบตากับอสูรเฒ่าซึ่งเป็นท้าวสักกะปลอมมาก็เกิดปิ๊งกับอสูรเฒ่า ด้วยอำนาจปุพเพสันนิวาสท่วมทับหทัย จึงปลงใจว่านั่นสามีของเรา แล้วโยนพวงมาลัยดอกไม้ไปให้อสูรเฒ่า พวกอสูรหนุ่มถึงกับหน้าเหี่ยว คิดในใจว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราไม่ได้ผู้ที่สมควรแก่พระธิดาตลอดกาลนาน บัดนี้ได้แล้วดูแก่กว่าปู่เราอีก แล้วพากันหลีกไป เป็นอันว่าบรรดาอสูรหนุ่มต่างผิดหวังไปตามๆกัน เพราะนางสุรกัญญาธิดาอสูรผู้หัวหน้าไปเลือกอสูรแก่คราวปู่มาเป็นสามี บัดนี้ขอจบเรื่องนางสุชาดาไว้เพียงเท่านี้ก่อน กลับมาติดตามรับฟัง รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว ของท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตราอ่อนค้อม จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ